ระวังอันตรายจากสัตว์มีพิษ
ห้ามสัตว์ขับกันที่นี่นะคะ กินเบียร์กินเหล้าไม่ได้นะคะตรงนี้
สวัสดีครับพวกเราแก๊ง Kuai Kuid ครับและวันนี้เราก็อยู่กับ
สุนิยาค่ะ เบนค่ะ นาเดียค่ะ
นายครับ
อ่าวันนี้อ่าวันนี้เรามาทำอะไรดีวันนี้เราจะมาทำอะไรที่นี่
มาโดดน้ำ
มาเที่ยวค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรครับยาววันนี้
เต้นค่ะ
พาคนนี้โดดลงน้ำค่ะ
มีคนมีมีมีคนอยากลงน้ำเหรอใครใครใครอยากลงน้ำใครอยากลงน้ำ
มึงไง
ใคร
กูไม่ลง
อันนี้ใครอยากลงน้ำ
คนนี้คนนี้เลยคนนี้
ค่ะคนไหนอยากลง
คนนี้พร้อมเป้นะคะ
อันนี้มีพร้อมเป้อันนี้คือพร้อมเป้ไอ้เป้เป้ใครตรงนั้นมั้ง
何お前はもう死んでいる。
นี่เป้ใคร โอเค ก็คือเรามาอยู่กันที่อุทยานแห่งชาติเขานันหรือเขานัน National Park of Thailand นะครับและ ในวันนี้เราจะมาเราเราจะเข้าไปทำอะไรกัน เราไปชมกันเลยครับผม
โอเคนายเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึงถือกล้องเดี๋ยวมึงถือกล้องแล้วตามกูมา
แกล้งนิดหน่อยแกล้งนิดหน่อยเมื่อกี้เมื่อกี้มึงลื่นเหรอ
ลื่น
เมื่อกี้มึงลื่น
ลื่น
โอ้จุดจุดจ่ายไม่ทันเลยเป็นไงครับคนโดนลักโทรศัพท์
สวัสดี
ไอ้นี่คำหยาบเยอะกว่าเพื่อนเลย
อะไรพูดอะไรผิดอ่ะ
ตอนตัดตอนตัดรับรองตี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 กันทั้งคลิป
เดียวคนเดียวเลย
เป็นสามชาติเป็นสามชาติ
ติด เฮ้ไอสองตัวบาทข้างหลัง สองตัวบาทข้างหลังอย่าช้าดิวะ ไอสองตัวบาทข้างหลังอย่าช้าดิวะ <coughs> อุ้ยตรงนี้ก็มีข้อจำกัดนะ
อ้าวมึงสัตว์เลี้ยงห้ามเอาเข้าไปเว้ย
ฮะ
เขาบอกห้ามเอาสัตว์เลี้ยงเข้าไป
อะไรนะ สัตว์เลี้ยง
เออมึงยืนอยู่ตรงนี้
อ๋อสัตว์เลี้ยงนี่ไงสัตว์เลี้ยง นี่ไงสัตว์เลี้ยง
มึงต้องยืนอยู่ตรงนี้
อ๋อนี่ไงสัตว์เลี้ยงนี่อีสัตว์เลี้ยง
มึงต้องยืนตรง
นี่นะนี่ข้อจำกัดเวลาเข้าเขานันนะครับ
ห้ามจัดผับกันที่นี่นะคะกินเบียร์กินเหล้าไม่ได้นะคะตรงนี้
ห้ามจับผับในป่า ห้ามจับผับในป่าก็เอ้ย
เอาสัตว์นี้ดึงไปด้วยนะคะ
เอ้ย เอ้ย ที่น่าสนใจนะสักสักจำได้สนใจได้นายสกายบูนสกายบูนในเขานั่น
มีคนมีคนกระเป๋ายังไม่ปิด
มีคนกระเป๋ายังไม่ปิด
มีคนกระเป๋าไม่ปิด
มีคนกระเป๋ายังไม่ปิด
แต่ไม่รู้ตัวด้วย
ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยังไม่รู้ตัวเลย ไปเป็นอะไรสน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่ฮะล่าสุดฮะมีคนแบกกระเป๋าคนหนึ่งฮะซิปยังไม่ปิดเลยฮะ
กูเหรอ
มึงเปิดเอง
กูไม่ได้เปิด
มึงเปิดมึงเปิดเองมึงปิดเอง ไปเกี่ยวเลย ปะโท
ศาล
สารเลย
ศาลเจ้าแม่สุนันทาแม่ก็ยังไม่ปิด
เจ้าแม่สุนันทาอ๋อ
เนี่ย
มึงเขาเสียงดังไม่ได้หรอ
อ่านดูเนี่ย อ่านดูเจ้าแม่สุนันทา
นี่นะเดี๋ยวนะดูก่อนอ่านี่ก็ศาลเจ้าแม่สุนันทานะครับ อ่าวันนี้ประวัติ เจ้าแม่สุนันทาเดี๋ยวจะทิ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะครับ อ่าโอ้ย อ่ะแล้วแล้วเราก็ถึงจุดหมายของเรา อ่านี่เลยน้ำตกสุนันทา นะครับ ซึ่ง เราจะลงทางไหนดี <laughs> มาดูทางทาง อันนี้มันสุดเส้นทางแล้วน่าจะต้องลงทางนี้แหละ <laughs> หมดแล้วหนึ่ง เป็นไรฮะเป็นไร <laughs> หมดกัดแล้วหนึ่ง เอนี่นะครับเราพัก เพิ่งถ่ายรูปเสร็จ บอกว่ามุมนี้แบบสวยมาก สวยมากสวยมากจริงๆนะแล้วก็ มีเด็กมีเด็กสองคนกำลังลงเล่นน้ำนะครับ มีเด็กสองคนกำลังซนลงเล่นน้ำนะ อาบอาบน้ำแล้วหนึ่งนะตอนนี้ อยากจะบอกว่ามีอะไรจะบอกไหมครับ
ฮะ
มีอะไรจะบอกไหม
กูไม่ไม่ไม่รู้กูเย็น
<laughs> อะไร
ปลาเต็มเลย
ปลา ปลาโคตรเยอะ
เขาไม่ให้จับเลยที่นี่
ใช่เขาไม่ให้จับปลานะที่นี่รณรงค์นะเขาไม่ให้จับปลาเลยนะ กลับไปไม่ใช่พอกลับไปไข้เด็กนะมึงอ่ะ ไปเอาล้างมือล้างตีนหน่อย กล้องกู
โอ้ยน้ำหมดเย็นเลย
<laughs>
นี่
มาช่วยไม่ใช่มาถ่าย
โอเคอ่ะ โอเคเดี๋ยวขึ้นไปช่วยไม่ได้ขึ้นไปช่วยแล้วจะถ่ายเพื่อนอย่างเดียวกู
มึงจะถ่ายทำไม
อ่านี่คือกำลังเดินกลับนะนี่คือกำลังเดินกลับไปใครเล่นน้ำยกมือ ใครเล่นน้ำบ้างยกมือ ไอ้เป็นไงบ้างน้ำโคตรเย็นเลยเนาะ
เย็นมาก เอามือแตะ
เย็นมาก
เอาเท้าแตะดูแบบเย็นมากค่ะ
กูอาบนี่คือแบบเย็นเลยกูลงไปคนแรกนะ
<laughs> แล้วก็ที่กูเห็นคนที่ลงไปคนแรกคือ
กูเอง
นี่นะนี่คือคนที่ลงไปคนแรกนะยังไม่รู้ตัวอีกยังไม่รู้ตัวอีกตั้งแต่กระเป๋าแล้ว <laughs> วาร์ปช่องทางวาร์ปช่องทางของพวกเรานะครับจะให้ให้เป็น ไอ จี กับ TikTok นะครับทุกคนเลย วาร์ป ไอ จี กับ TikTok ทุกคนเลย
เดี๋ยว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 
นะครับอ่าในที่สุดเราก็เดินมาจนถึงทางเข้า เป็นไงโอ้ยตัวเป็นไง
เราจะแจกวาร์ปนะคะ แจกวาร์ปไปที่หน้าผากช่อง หน้าผากเออเจ้าของช่องมาเลยค่ะ บิดไปทางเจ้าของช่อง
เออทางเจ้าของช่องทางเจ้าของช่อง ขอแต่หน้าผากขอแต่หน้าผากมันก่อนนะ ใครที่ใครใครที่ติดตามอยู่รบกวนบล็อกด้วยนะแล้วก็อันอัน unfollow ด้วยนะ unfollow ทุกช่องทางเลย
unfollow เจ้าของช่องเทคหนึ่ง
โอเคเข้ามาสู่ช่วงสุดท้ายของคลิป นะครับก็เรากำลังจะกลับกันแล้วเนาะ ก็ขอขอบคุณมากนะครับอุทยานแห่งชาติเขานันนะครับที่ให้พวกเราได้เข้ามาท่องเที่ยวได้เข้ามาทำคอนเทนต์แห่งนี้นะครับ ก็ขอประกาศก่อนนะครับ PGC ช่อง PGC เราจะลงคลิปทุกวันเสาร์นะครับผมนะโอเคสำหรับช่องทางการติดต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะแจกวาร์ป ทั้งห้าคนเป็นแก๊ง Kuai Kuid นะครับ
ไว้บน
เป็นไอจี
หน้าผาก
กับ TikTok นะครับ
หน้าผากนะคะ เจ้าของช่อง
ไปบนนี้นะคะ
ไปบนหน้าผากเจ้าของช่องนะคะ
นะใครนะใครที่ติดตามคนนี้อยู่นะก็บล็อก unfollow เลยนะ
ใช่บล็อกไปเลยค่ะ
No
บล็อกไปเลยนะ ได้เราจะแปะ contact ทั้งห้าคนเอาไว้ นะครับผมตรงเป็น ไอ จี กับ TikTok อยู่ที่ใต้คลิปเลยนะครับก็สำหรับวันนี้ก็เจอกันคลิปใหม่ครับ
บ๊ายบาย
นาย พูดใหม่พูดใหม่
กวาง
กวาง กวาง
วาง
กวางกวาง
วางบ้านมึงเลย
<laughs> กวางกวางกวางจับมือหน่อยกวาง
กวาง
จับมือหน่อยกวางกวาง
วางบ้านมึง